ครับนี่คือบันไดทางขึ้นไปหาอัน พระพุทธไสยาสน์ โลกนาถศาสดามหามุนีนะครับเด้อ
แกเดียวกันกินกับเพื่อนลุงนี่
ชมกันครับ อืม ไปขึ้นไปวันครับเฮา มาขึ้นไป
บายแก
ทางขึ้น ก็มีสิงห์ สองตนครับ
ถอดรองเท้า
สองฝั่ง ไป มามานี่เฮา มาพี่ ทางนี้กันทางนี้ ขึ้นซ้ายลงซ้ายครับผม
เลิกกันก็ได้คืนมาอีกรอบนึง
อืม เล็กน้อยกับ ขยันขันแข็งครับเล็กน้อยครับ ท้าวเวสสุวรรณครับผม ท้าวเวสสุวรรณ ทองเหลืองครับ ทองเหลืองหรือว่า สำริด ไป ฮะยังออกไหมเหรอ ละ อ่าครับ ขึ้นมาแล้วก็ชมบรรยากาศครับผม บรรยากาศที่สวยงาม
ให้กองลูก
บรรยากาศที่สวยงามครับผม เฮ้ยเฮ้ย เพ่งเพ่งอะไรจะขึ้นคักเลย จุดชมวิวครับผม ขึ้นมาดูจุดชมวิวครับ พี่พี่พี่ จุดชมวิวเลยครับเด้อ นี่ครับ รอบๆ ครับ นี่ครับ ท่านผู้ชม ถ้าสังเกตนี้จะเป็นแบบ นี่ครับ สร้างประตูเข้า แบบ เยื้องๆนิดหน่อยครับผม ไม่ให้สมมาตรนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะ มันจะยาวกว่าครับฝั่งด้านนี้ มันจะแคบกว่าครับผมประตูจะไม่อยู่ตรงกลาง โดยตรงครับผม จะเยื้องไปทางซ้ายหน่อย
เห็นตรงนั้นด้วย
สำหรับในวันหยุดพิเศษและวันหยุด
จุดชมวิวครับผม
สุดสัปดาห์นะคะ ก็คือวันหยุดเสาร์อาทิตย์และวันหยุดพิเศษต่างๆตามเทศกาลนั้น
จุดชมวิวนู่นครับจุดชมวิวครับผม
ทางวัดก็จะจัดให้มีเจ้าหน้าที่นะคะ มาถ่ายภาพให้ท่าน แล้วท่านสามารถรอรับภาพได้เลยนะคะ
ชมวิว
ว้า
โดย
ว
อืม
สามารถระบุได้ด้วยนะคะว่าจะรับเป็นภาพเป็นใบ
มาเล่นลูกใหม่มา
น้ำโสมนายุง
หรือจะให้ใส่กรอบ
ลูกใหม่มาเลย
นอกจากท่านจะได้รูปภาพที่เป็นที่ระลึกสำหรับระลึกนึกถึง
สูงกว่าภูเขาอีก
ช่วงเวลาที่ท่านได้ท่านและครอบครัวและหมู่คณะ
อืม
ได้มาทำบุญทำกุศลที่วัดป่าภูก้อน
มาพี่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 
นะ ร่วมกันแล้วนะคะ ในช่วงของเทศกาลวันตรุษจีน คือวันขึ้นปีใหม่นี้ ก็ยังถือเป็นการร่วม
โอ
เนี่ย
บุญร่วมกุศลเพิ่มเติมกับทางวัดอีกด้วยนะ
้ลูกนิมิตหินอ่อน
ลูกแบบ
คะ ออกมาก็ขอเรียนเชิญนะคะ
ออกมาทำมันแตกนะ
ขึ้นไป
ลูกนิมิตหิน
มันใหญ่มาก
ติดต่อเจ้าหน้าที่ที่
อ่อน
ใหญ่กว่าหน้าฉันอีกพี่
อาคารสมเด็จพระ
มันใหญ่
ลองเอาหน้า
วัน
สวยงาม
ไปเทียบ
รัต
มาก
ดูสิ
ไข่ไดโนเสาร์นะเนี่ย
หรือหากท่านใดต้องการที่จะได้ เป็นภาพขององค์พระพุทธไสยาสน์ ภาพของวิหาร ในทุกช่วงแสงแห่งความงดงามนะคะ
เด็กๆสนุกสนานกันใหญ่ครับผม
ว่าจะเป็นภาพ หมู่อาคารวิหารท่ามกลางสายหมอก
ลองตีดู
ภาพขององค์พระพุทธไสยาสน์ใน
มาขอตีหน่อย
ที่เราอาจจะเห็นในอินเทอร์เน็ตนะคะ
ขอตีไปอันนี้กัน
จะเป็นในขนาดหลายๆขนาดซึ่งเขาอัดภาพและให้ท่านได้เลือกหา
เอาเนี่ย ตีไปได้
เผื่อจะมอบกันเป็น
ตีละครั้ง
ของฝากของขวัญ หรือเป็นมงคลนะคะสำหรับประดับบ้าน
มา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  มาพี่
ที่ทำงานหรือถวายครูบาพระอาจารย์ ก็ขอเรียนเชิญนะคะ ขึ้นไปเยี่ยมชม
มาพี่มาพี่มาพี่
ยังอาคารสมเด็จพระวันรัต
มาเดินเดินเดิน
ซึ่งจะเป็นอาคารศาลาลายที่ตั้งอยู่หน้าวิหาร มีสิงโตจีนสีขาว หนึ่งคู่ตั้งอยู่ด้านหน้านะคะ ก็ขอเรียนเชิญขึ้นไปเยี่ยมเยือนเยี่ยมชมได้ค่ะ
ระฆังข้างฟ้า
ปีเจอภูเขาด้วย
อืมภูเขา
เห็นแน่แน่เห็นทางแล้วทางไป
ฮะ
อันนี้หลังบ้านเขาอยู่นั่น
มั่ว เฮ้ยเฮ้ย ครับพญานาค พญานาคสองตน
ไป
อืม
ว่าไปเป็นอะไรนั่นน่ะ
เป็นวัดอยู่อยู่
มันมีกี่ต้นก็ไม่รู้
ท่ามกลางภูเขาป่าไม้ มันสวยงามครับผม
ไม่ใครอะ
เอาจะใส่เกิบไปว่าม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 า ออกมาก่อนออกมาก่อนเกือบเกือบเกือบ
อยากมา มานี่
เอาพี่พี่
ถอดรองเท้าด้วยเขาบอกว่า เชียงฟ้า อาโม ตาตา
แล้วก็ที่อาคารสมเด็จพระวรรณรัตน์นั้นท่านก็ยังสามารถเลือกหาหนังสือ ซึ่งเป็นภาพวาดนะคะ
ส้มความงามไปเลยครับผม
จิตรจิตรกรเหรียญทองบัวหลวงของธนาคารกรุงเท
พุ่นกับภูเขาป่าไม้
พ คือรอง
อันสมบูรณ์ครับผม
วัดแสง
อุดมสมบูรณ์
ซึ่งเป็นผู้ออกแบบเป็นผู้วาด เทพที่ประตูทางเข้าวิหาร เทพที่ตั้งแสงนะคะ
โอ้
ของวิ
อ้าว
หารป่าภูก้อน รวมถึงเป็นผู้วาด
โอ้สูงเหมือนย่านแท้ ว้าน่ากลัวน่าหวาดเสียวจังเลยนี่มันเป็นหน้าผานี่หว่า
น้ำเอิมจะเอาที่ที่มาล้างทำไม ไม่เห็น
อืม
นี่ไง
โอ้ น่ากลัวจริงเลย
ไม่รู้พญานาค
น่าหวาดเสียวจริง
เออกลัวเรียกตัว
น่าตรงตัว
ก็ขอเรียนเชิญขึ้นไป เลือกหาที่อาคาร สมเด็จพระวรรณรัตน์ได้
ขี่รถปลาหน่อยเนาะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอ้น่าหวาดเสียวมากครับ
เราขึ้นไปดูกัน
บ่ มันขอบ่บ่เล่น
เฮ้ยเปียกลงไปบ่ เฮ้ยย่าน
ค่ะ
เอาไป
ไม่อยู่บ่
ถ้าเขาจังอันนี้กรอบรูปท่านโถเนี่ยนะ
เออ ใส่เอาเกือบมาพี่มาขึ้นข้างในใส่เกือบมาจอดที่เกือบ
ไปขึ้นไปกัน อุ๊ย มีหลายต้นมากเลยพระ เฮ้ยไม่ต้นด้วย
<coughs> พาลุงพาป้าครับผมพาลูกพาหลาน
ด้วยเรามัน
ลูกเมียพ่อแม่มาเที่ยวกับผมมาพี่ เข้าห้องน้ำเลยเฮ้า
เรามันมาที่
ว้าวไข่ไดโนเสาร์มีอีกแล้ว
โอ้มีหลายอันมากไม่ใช่ที่เดิมแล้ว
อืม ไดโนเสาร์ ลูกนิมิตครับผม หินอ่อนทั้งลูกครับ
อันนี้มันเป็นเหมือนนอกโลกจักรวาลมินิได้
หินอ่อนทั้งลูกเลยครับผมหลากหลายสีนะ
ว้าว อันนี้เฮ้ย
ธรรมชาติด้วยครับเนี่ย
มันมีแสงอาทิตย์ตรงนี้ด้วยเห็นไหม
หินอ่อนพวกนี้ เจ้ามาขัดมากึ่ง
อันนี้มีกากเพชรด้วยดูสิ
โอ้ ดาวพฤหัสตัวเนี่ย
ฮะอะไรมันนี่คือดาวพฤหัส
ดาวพฤหัส
ส่วนดาวอะไรมันมีอะไรนี่คือดาว
ดาวเนปจูน
เฮ้ย
เฮ้ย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 เพลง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 ครับเพลง
วิ่งผ่าน เฮ้ยโอลิน
พี่ยัง
มีอันนั้นนั่น มีอันนั้นนั่น
ใส่
อันนั้นน่ะ ไม่รู้หรอ
เออ ใส่
อันนั้นนั่นน่ะไปเบิ้ลยูมาหาเขาเรียกไปเบิ้ลยูมาหาไม่ค่อยเห็น
เดี๋ยว มาพี่มาพี่พี่พี่ก่อนมาพี่ก่อน
อันน่ะ
ผมไม่ได้เกิดผมเกิดไม่ได้ ถอยผมพี่แกนแกนถอยไปก่อนพี่เฮ้ย เออ
อันน่ะไม่เนี่ยอันน่ะโอลิน
เออ โอ้ยเนี่ยเตี้ย
เนี่ย จับได้ปะเนี่ย
จับได้เอ้า มันหัวมัน มันเข้ามาหมุนวะ
เฮ้ยหมุนได้ด้วยเหรอ
เออ
ไม่ลองหมุนดูไหมหมุนดู
พอละ
มีน้ำด้วย
ถึงความตั้งใจจริง
มาต่ออีกครับผม เขาแล้วครับเขาในศาลาแล้วครับผมบัดนี้ อืม ยังว่า
เชิญครับ บูชาพระไตรแทนการใช้ดอกไม้ธูปเทียนนะครับตามกำลังศรัทธา
ครับผม
ทางวัดเราจะใช้พระไตรเป็นสื่อในการอธิษฐานจิตต่อหน้าองค์พระพุทธไสยาสน์นะครับ
อืม เดี๋ยว พอไปก่อนนะ ข้างในแล้วครับผม โอ้เป็น เป็น พระหินอ่อนครับผมนี่สร้างตรงมา จากเมืองนอกครับผมจาก อิตาลีนะครับเด้อ หินอ่อนสีขาวมุกจาก อิตาลีครับผม สวยงามมากครับผม ผมก็เพิ่งเห็นพระนอนที่ สวยงามครับผมนะครับ แต่ว่าสวยงามแบบ หาหม้องติบ่ได้ครับผม เมื่อบางองค์จริงแล้ว งามครับ งามกว่าในภาพถ่ายครับผม เชิญนะครับเด้อผู้ใดยังผ่านมาครับผม แวะมากราบไหว้ ทำบุญนะครับ ถึงช่วงสำคัญแล้วครับผมคือ พี่น้องจากฝั่งลาวครับผมได้มาถึง เราก็ได้มากราบมาไหว้ครับผมได้บูชาผ้าไตรผ้านี่ บูชาครับผม ผ้ายางอ้อมมันครับผมครับผม น่าจะเป็นสำริดมั้งครับ ทองเหลืองนะครับเนาะ ส่วนส่วนกรอบจะเป็นกรอบไม้ครับ แต่ว่าเนื้อ ลายนุ่นนี่ลายนี่จะเป็น ทองเหลือง ส่วนนี้ก็เป็นตั้งแต่เพิ่นสร้างมั้งครับ ประวัติ อิหยัง จากนอกนะครับหินอ่อนก้อน จากอิตาลี ครับ รอบๆครับผม วัดป่าภูก้อน อุดรธานี ครับ แล้วเรามาชมอีกรอบนะครับ ชมพระพุทธรูป พระนอนที่สวยงาม ถือว่าสวยงาม มากครับผม มาดูองค์จริงแล้วสวยงามมากสมบูรณ์แบบมากครับผม สร้างเก่งมาก จะเจะสลักหินอ่อน เก่งมากครับผม หินอ่อนจากอิตาลี